ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง Somkid Channel ก็จะมาสอนวิธีการ เข้าไปยืนยันตัวตนใน เฟซบุ๊ก นะครับ เพราะว่า Facebook ให้ยืนยันตัวตนภายใน 15 วันนะครับ ถ้าไม่ยืนยันตัวตน ก่อนวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ก็จะไม่สามารถเข้าไปใช้งาน Facebook ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง กดเข้าไปยืนยันตัวตน ใน Facebook นะครับ เราก็กดเข้าไปที่ Facebook กดเข้าไปที่ขีด 3 ขีด เลื่อนขึ้นไป แล้วก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่า เสร็จแล้ว เราก็กดเข้าไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วเราก็มา กดเข้าไปที่ ตรวจสอบการตั้งค่าการรักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการ แก้ไข ให้เป็นเครื่องหมายถูก ทั้ง 3 ตัวนะครับ ตัวนี้เรายังไม่กดเปิดเราก็กดเปิดให้หมดนะครับ เห็นไหมครับข้อ 1 ก็จะ เป็นเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ที่ยัง ไม่เป็นเครื่องหมายถูกเราก็กดเข้าไป ทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็มาเข้าไปที่เริ่มต้นใช้งาน ของ Facebook เขาก็จะให้ยืนยันตัวตน โดยใช้แอป Google นะครับแต่เราในที่นี้เรามาเปลี่ยนเป็น ข้อความ SMS นะครับ เพื่อรับ รหัสยืนยันเราก็กด SMS นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไป เสร็จแล้วถ้าของใครที่ยังไม่มีเบอร์โทรเราก็ป้อนเบอร์โทรเข้าไปนะครับ แต่ถ้าของใครมีเบอร์โทรอยู่แล้วเราก็ตรวจสอบว่าเบอร์โทรของเราถูกต้องหรือเปล่า แล้วเราก็กดดำเนินการต่อไปนะครับ 8
เสร็จแล้วเราก็ทำการป้อน รหัส OTP 6 หลักที่ทาง Facebook ส่งมาให้นะครับ
เสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการแล้วก็กด เรียบร้อยนะครับถ้าขึ้นมาหน้านี้ เสร็จแล้วเราก็กดย้อนกลับไปดู ที่ ตรวจสอบการตั้งค่าการรักษาความปลอดภัย ที่สำคัญของคุณดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่า ทั้ง3ช่องนั้นเป็นเครื่องหมายถูกทั้งหมดแล้วและก็รูปโปรไฟล์ของเราก็เป็นเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการกดเข้ามา ยืนยันตัวตนใน Facebook ของเรานะครับ ทั้งนี้ Facebook ก็ ให้เรายืนยันตัวตนเพื่อเป็นการป้องกันการแฮ็กข้อมูล ใน Facebook ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ